คุณผู้ชมครับช่วงประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งที่ผ่านมาของวันนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่จังหวัดกระบี่ครับขนาด 3.5 เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายยังทำงานยังเปิดให้บริการได้ตามปกติตามสถานที่ราชการต่างๆนะครับแล้วก็ยังไม่มีประกาศเตือนสึนามิด้วยครับ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานเหตุแผ่นดินไหวตอนบ่าย 2:27 นาทีจุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ขนาด 3.5 ลึก 2 กิโลเมตร อำเภอเหนือคลองและอำเภอเมืองกระบี่บางจุดรับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหวโดยเฉพาะตึกสูงนะครับล่าสุดผู้ว่ากระบี่สำรวจความเสียหายเบื้องต้นโดยเฉพาะสนามบินโรงพยาบาลศาลากลางยืนยันว่าไม่ได้รับความเสียหายเพียงแต่รับรู้ได้ถึงความสั่นไหว ส่วนการแจ้งเตือนหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวนายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเผยว่าแผ่นดินไหวขนาด 3.5 นี้ตามหลักเกณฑ์ยังไม่ถึงขนาด 4.0 ที่จะต้องส่ง SMS แจ้งเตือนแต่ก็มีการประสานข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้ว ขณะที่เพจกลุ่มประชาสัมพันธ์กรมอุตุแจ้งว่าเหตุแผ่นดินไหวนี้ไม่ก่อให้เกิดสึนามิเนื่องจากศูนย์กลางอยู่บนบก ด้านทรัพยากรธรณีระบุนะครับว่าแผ่นดินไหวนี้น่าจะเกิดจากการขยับตัวจากรอยเลื่อนคลองมารุ่ยที่พาดผ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดกระบี่จังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตเป็นกลุ่มรอยเลื่อนตามแนวระนาบยืนยันว่าแผ่นดินไหวในไทยนี้ไม่ใช่เป็นโดมิโนจากแผ่นดินไหวใหญ่ที่เมียนมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาครับ
โมโนแม็กเปิดสำนักให้ดูซีรีส์แบบไม่อั้น ลูกค้า AIS ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน เราจอมยุทธต้องไม่พลาด